เฮ้ยจะมันมีความสุขเนาะ
หัวละเนอะ
สิไปตลาดเราได้บาทเนี่ย
เอาไปกับไปจัว
เดี๋ยวมึงมีเงินบ่
นี่บ่ล่ะ
นี่
ป๊าด
ไปซื้อของรออยู่นี่เด้
เงินขึ้นหลายแต่ว่า
เหตุงานรออยู่นี่เด้
จ้า
เออเนี่ยลืมเดี๋ยวตัวน่ะ
เอ๊ หยัง
มื้อนี้เขามาส่งของข่อยดิรับให้ได้เด้อ
สร้างหยังไว้
บ่หลายดอก
อีหยังล่ะ
พุทราสามรสเพราะว่าข่อยไปกลับมาอีกประมาณบ่ายแล้วเขามาส่งประมาณเที่ยงนี่แหละ
ป๊าด
พุทราสามรส จ่ายเงินให้ด้วย
เอาเอาเอาไม่ชัดเจนดิอีหยังก่อนข่อยจะได้รับถึก
พุทราสามรส
ป๊าด เจ้าสั่งมาหยังกระดอกกระเดียแท้เจ้าสั่งมาถมที่ที่เถ่า
โอ้ก็สั่งมากินข่อยอยากให้ข่อยซื้อแน่ข่อยอยาก
ฮะ เจ้าสั่งมากินเฮ็ดจังได๋สิกินเบิดเถ่าฮะ
ว่ามันสิเป็นหยังกินบ่เบิดเด้อเนี่ยเจ้าสิบ่กินน้ำตี
ป๊า ด ข้อยก็สิกินน้ำอยู่แต่ว่าผู้ใดสิกินได้กระดอกกระเดียปานนั้นเจ้าสั่งมาทำบุญที่เถ่า
นั่นแหล้ว
ลงทานที่เถ่า
สั่งมากินสั่งมากินโอ้ยมีเงินได้ไปลงทานปานนั้นเด้อนี่
เอ้า ป๊า
อย่าลืมรับไว้ด้วย
ด ป๊าดเจ้าคือสั่งมากระดอกกระเดียแท้เถ่าเราสิเอามาไว้หม่องใดเถ่าเฮียนเฮาก็คือหลังน้อยๆนึงเจ้าสิเอามาไว้หม่องใดของแบบนี้มันต้องใส่ตู้เย็นบ่เถ่า
อ้าวกินบ่เบิดก็ใส่ตู้เย็นแล้วเนาะบ่ซั่นมันก็เน่าตัวเนาะ
อ้าว ตู้เย็นมีอันเดียวน้อยๆนี่มันสิใส่ได้ติเถ่า
มันเป็นหยังสิใส่บ่ได้เดี๋ยวเนี่ย
ตาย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 ้ตายตาย
โอ เจ้าสิรับให้ข่อยบ่นี่เว้าแบบนี้
ข้อยก็สิรับอยู่นั่นล่ะแต่ข้อยอยากรู้เหตุผลว่าเจ้าสั่งมาหยังกระดอกกระเดียแท้
โอ้ย ก็สั่งมากินนี่ล่ะมันบ่หลายดอก
สั่งมากินได้ไดสิกินเบิดชาตินี้สิกินเบิดบ่เนาะอีพ่อเอ้ยเจ้ามากกระดอกกระเดียปานนั้นติฮะ
ข้อยเห็นเขากินในอัน
ข้อย การันตีเลยแล้วกินบ่พอหาหน่วย
ในคลิปแล้วมันเป็นตาแซ่บโอ้แม่นดอกข่อยกินหลายกว่านั้นมันเป็นตาแซ่บอยู่เดิเฒ่า อย่าลืมรับให้เด้อ
กินหลายก็หน่อยก็บ่พอบ่เกินสิบหน่วยโอ้ย ข้อยก็สิกล้ารับบ่หลายปานนั่นน่ะสิเอาเงินใดจ่ายเขา
พุทราสามรส
เออกับพุทธะสามรถนั่นแหล้วเฒ่าจะเอามาไว้หม่องใดเจ้าเจ้าเฮ็ดหยังในเจ้าน่ะคือบ่พิจารณาดีๆฮะ
เจ้าเจ้าคิดหยังอยู่นี่ พุทราสามรส
กับพุทธะสามรถนั่นล่ะ
สองโลหนึ่ง
สามรถมันคือสิสองโล ภาษาสองโลสิบรรทุกมาสามคันพุ่นติ
โอ้หามเอ้ยรสนี่หมายถึงว่ารสหวานรสเปรี้ยวรสเค็ม
เอ้า
นี่สามรส
ที่คัน โอ้
โอ้
ย
สองโลหนึ่ง
เจ้าคือว่าอธิบายตอนโดนๆนี่ค่อยเข้าใจผิดอยู่ได้
โอ้ข่อยว่าแล้วยายนี่แปลกๆกินหลายๆปลาน่ะนะ ดูดเอาหมูหัวมันน่ะมันมีน้ำมันตับปลาน่ะกินหลายๆมันได้สลาด
เอ้า
โอ้
เจ้าของบอกว่าผู้ชายสามรถพุ่นเนาะ
เออมื้ออื่นข่อยสั่งปลากรอบอีกสามรส โอ้ยเงืดหลาย
ทั้งรถ
กินหลายๆปลานั่นน่ะบอกว่าให้กินปลาหลายๆ
โอ้ยแต่ของกับว่าอธิบายเห็นรู้เรื่องเนาะ
เงืดหลายแต่เว้ย
ว่ามันรถสามรถกระบะหมดแล้ว